โอเคเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะครับ สกายแท็กโอเค ขึ้นมาข้างบนตรงชั้น3อันนี้น่าจะเป็นชั้น4นะครับก็ขึ้นบันไดเลื่อนมาได้นะจากข้างในนะ ก็น่าจะเดินออกประตูนี้ได้นะครับ โอเคสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมมาตรงลู่วิ่งที่ห้าง True Digital นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินสักหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะต้องลงทะเบียนผ่านไลน์ด้วย เดี๋ยวผมเคยมาเมื่อปีที่แล้วแหละเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นยังไงนะ ต้องติดเนี่ยตรงทางเข้าตรงเนี้ยเข้าไปนะครับ Sky Track อันนี้ก็ลงทะเบียนตามนี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือจะเปิดตั้งแต่8โมงถึงประมาณ3ทุ่มนะ ถ้า Skytrax เปิด7โมงเช้านะครับปิด3ทุ่มเหมือนกันโอเคผมก็ลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ มาก่อนหน้านี้แล้วนะตรงนี้คือเปิดใน True นะครับเพื่อสแกนตรงนี้ก็ได้นะเราเลือก QR ของฉันนะเพื่อสแกนตรงประตูเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลอง เข้าดู
Please pass.
โอเคเข้าได้แล้วโอ้โหดีใจจัง ก็เป็นลานออกกำลังกายนะครับผม เดี๋ยวนะโอ้มีคนมาออกกำลังกายเต็มเลย เขาก็จะแบ่งเป็นเลน วิ่งนะครับแล้วก็เลนเดินเดี๋ยวผมขอเป็นเลนเดินด้วยนะ ก็เดินชิวๆไปนะครับ slow นี่ไง slow lane สีเขียวนะครับ คราวที่แล้วผมจำได้ว่าผมเดิน <laughs> ผิดเลนผมไม่ได้อ่านนะ ก็ไปเดินสีน้ำเงินเขาก็จะมีคนวิ่งนะ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ บริการด้วยนะครับ ห้องนั่งเล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ห้องน้ำชายหญิงนะครับ แต่ก็ต้องออกเช็คเอาท์ออกไปก่อนนะ มันจะเหมือนตึกนี้ใช่ไหมแล้วก็จะข้ามไปอีกตึกหนึ่งอ่ะแล้วก็วนกลับมาตึกที่ผมยืนอยู่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยนะครับ คอนโดสวยเนาะ อากาศดีด้วยครับวันนี้เย็นๆ ก็จะมีแบบ ทางออกนะครับเกิดเปลี่ยนใจ <laughs> เปลี่ยนใจอยากจะไปวิ่งนะครับหรืออยากจะพักก็ข้ามมาได้นะครับ โอเคมีเหมือนทางเดินเนินขึ้นนิดนึงตรงนี้น่าจะเป็นสะพานนะครับ สะพานข้ามสะพานลอย <laughs> ข้ามไปอีกตึกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพาน เรียกว่าอะไรสะพานข้ามนะครับสะพานลอยนะครับ ตรงนั้นถ้าลงไปชั้น3มันก็จะมี เหมือนสะพานอะให้ข้ามมาอีกตึกหนึ่งนะครับ โหตอนนี้ไม่มีใครเลย โอ้ลมเย็น โอ้มีแม่บ้านทำความสะอาดด้วย ดีนะที่นี่แบบดูเป็นเมืองแบบอนาคตนะ <laughs> แต่ว่าโอ้มีลู่วิ่งลอยฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเป็นออฟฟิศนะตอนนี้ผมอยู่ประมาณชั้น4นะข้างบนเป็นชั้น5แต่เป็นฝั่งอีกตึกหนึ่งนะครับ โอเคมาฝั่งรถไฟฟ้าแล้วนะครับถ้าเราโชคดีก็อาจจะได้เห็น รถไฟฟ้าวิ่งผ่านตรงนี้พอดีนะครับ ตรงนี้เห็นไหมนะถ้าเห็นนะตรงนี้มากกว่า เดี๋ยวนะรางอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่รางก็ไม่ไกลมากนะจากรางนะ เดินไปก่อนนะครับรถไฟฟ้ายังไม่มา ตึกนั้นสวยดีเนาะมันเป็นแบบ สองตึกเชื่อมกัน ตึกอะไรไม่รู้นะ ข้างล่างให้ลมผ่านได้นะ แปลกดิ โอเคก็น่าจะกลับมาถึงรอบแล้วนะครับตรงนี้นะผมจะเช็คเอาตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะครับ โอเคเราเตรียม QR code ไปแล้วเดี๋ยวเราออกกันเลยนะครับ โอเค ออกมาแล้วนะ ก็เอาไว้เป็นไอเดียนะเกิดเพื่อนๆมีเวลานะครับก็มาเดินเล่นวิ่งเล่นได้นะครับที่นี่นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ